สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมเนี่ยจะมาไขข้อสรุปนะคะ เกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่นะคะที่ทาง Roblox เพิ่งอัปเดตมานะคะนั่นก็คือฟีเจอร์ที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้ามาควบคุม Roblox ของน้องๆได้นั่นเองก็ยังมีน้องๆบางส่วนเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมว่าช่วยสอนปรับอายุใน
และ
Roblox แบบใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอธิบายให้น้องฟังนะคะ ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะคะน้องๆเกี่ยวกับฟีเจอร์ผู้ปกครองและการปรับอายุนั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่สำคัญมากและก็มีประโยชน์มากๆสำหรับตัวน้องๆเองแนะนำนะคะว่าดูคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะพี่แป้งชมจะสอนน้องๆเปลี่ยนอายุโดยไม่ใช้บัตรประชาชนด้วย หลักๆแล้วนะคะจากคอมเมนต์ที่แป้งชมอ่านเนี่ยจะเป็นใน part ที่น้องๆหลายๆคนที่อายุต่ำกว่า 13 ปีเนี่ยจะกังวลกันมากเลยนะคะน้องๆกับเรื่องที่เข้า map ไม่ได้ปุ่มแชทหายนะคะ แล้วก็เรื่องการที่โดนเอา PIN ออกนั่นเองรวมถึงเรื่องการที่น้องๆหลายๆคนอยากเปลี่ยนอายุใน Roblox กันด้วยใช่ไหมล่ะคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมนะคะ
และ
จะมาตอบทุกคำถามที่น้องๆสงสัยกันนะคะ ภายในคลิปนี้ใครที่อยากรู้ก็ฟังให้จบคลิปนะ และเรื่องที่หนึ่งที่พี่แป้งชมจะมาอธิบายให้น้องๆฟังนั่นก็คือ เรื่องที่ PIN โดนเอาออกไปนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าพี่แป้งชมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยใช้ PIN นะคะในการรักษาความปลอดภัยของบัญชี Roblox ของน้องๆ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไม่มีแบบ PIN แล้วนะคะน้องๆจะต้องใช้ระบบรักษาความปลอดภัยในแบบการยืนยัน 2 ชั้นในแบบอื่นนั่นเอง
แบบที่ 1 คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องทำการสุ่มรหัสนะคะ ผ่านบนแอปมือถือ ซึ่งตัวน้องๆเนี่ยจะต้องทำการโหลดแอปแอปนั้นมาด้วยนะคะ ซึ่งแอปที่สามารถใช้ได้นะคะเขาจะเขียนอยู่ด้านล่างนะคะน้องๆว่ามีแอปอะไรบ้างน้องๆก็ลองไปโหลดตามที่เขาแนะนำนะ วิธีที่ 2 คือการยืนยันตัวตน 2 ชั้นผ่านอีเมลของเรานั่นเองค่ะพี่แป้งชมบอกเลยนะคะ ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะเพราะทาง Roblox เนี่ยจะส่งรหัสไปให้เรานะคะในอีเมลของเรา จากนั้นให้เราเอาตัวเลขที่ Roblox ส่งไปเนี่ยมากรอกใน Roblox ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็เป็นวิธีการแฮ็กได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะน้องๆหากใครเข้ารหัสเรามั่วซั่วเนี่ยหากเขาไม่มีอีเมลของเรานะคะน้องๆเขาก็ไม่สามารถที่จะนำรหัสที่ Roblox ส่งไปเนี่ยมาเข้ารหัส Roblox ของเราได้ และวิธีที่3นะคะคือเป็นระบบแบบ hardware key นะคะน้องๆซึ่งระบบนี้เนี่ยมีความปลอดภัยที่สูงที่สุดนะคะน้องๆแต่ว่าก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาความปลอดภัยในระบบนี้เช่นกัน หัวข้อที่ 2 คือ บัญชี Roblox ที่อายุต่ำกว่า 13 ปี หลังจากที่เขาอัปเดตมาไม่นานนี้นะคะ หลายๆคนคงสังเกตได้ว่าปุ่มแชทด้านนอกของเราที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันหายไปใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะกลับมาได้ต่อเมื่อน้องๆมีบัญชี Roblox อายุเกิน 13 ปีเป็นต้นไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งวิธีแก้ง่ายๆนั่นก็คือน้องๆจะต้องไปปรับอายุให้มากกว่า 13 ปีนะคะ หรือน้องๆเนี่ยจะต้องรอจนกว่าตัวเองเนี่ยจะถึง 13 ปีจริงๆนั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของ map นะคะที่หลายๆคนเนี่ยชอบเข้า map ที่จำกัดอายุไม่ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งพี่แป้งชมเนี่ยเวลาทำคลิปสอนรับของฟรีไปเนี่ยก็จะมีบาง map ที่หากน้องๆคนไหนที่บัญชีต่ำกว่าอายุ 13 ปีจะไม่สามารถเข้าได้เนี่ยและหลายคนน่ะก็งงว่าทั้งๆที่ตัวเองอายุครบ 13 ปีแล้วทำไมยังเข้าไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่แป้งชมจะมาบอกนะคะว่าเพราะอะไร ซึ่งปกติแล้วน้องๆควรรู้ไว้เลยนะคะ เพราะว่า Roblox เนี่ยเขาจะจัด rate นะคะ ในแต่ละ map ไว้อยู่แล้วว่าอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่สามารถที่จะเข้าได้เพราะบาง map เนี่ยที่มันมีเนื้อหาที่รุนแรงมากเกินไป เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 13 ปีก็ไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปเล่นนั่นเอง ซึ่งตัวพี่เนี่ยก็ปรับไปถึงอันสูงสุดได้เลยนะคะ เพราะตัวพี่เนี่ยอายุเกิน 17 ปีไปแล้วเนาะก็จะสามารถเข้าได้ทุก map โดยที่ไม่โดนจำกัดนั่นเอง แต่หากน้องๆคนไหนที่บัญชี Roblox นะคะ อายุตั้งแต่ 9 ปีเป็นต้นไปและไม่เกิน 13 ปีอาจจะปรับได้แค่ส่วนปานกลางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไปเปลี่ยนอายุมาแล้วแล้วเกิน 13 ปีเป็นต้นไปแต่เข้า map ไม่ได้น้องๆลองมาปรับให้ถึงอันสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วดูซิว่าตัวเองสามารถปรับได้ไหมหากปรับไม่ได้ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้า map ได้นะ ซึ่งบาง map อะค่ะน้องๆเขาก็จะมีกฎภายใน map นะคะ ที่มันจะมีเรื่องโฆษณาเรื่องแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ด้วยนะ
และต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของแชทใน map นะคะน้องๆเข้ามาตรงการสื่อสารได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นแชทนะคะภายใน map ของเรานะคะซึ่งปกติแล้วนะคะ การที่เราจะคุยกับใครทั่วๆไปนะคะน้องๆสามารถพิมพ์ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่นะคะ แต่พอมาด้านล่างเนี่ยเด็กคนไหนที่อายุต่ำกว่า 13 ปีเนี่ยจะถูกจำกัดนะคะน้องๆไม่สามารถที่จะพิมพ์แชทส่วนตัวภายใน map กับใครได้นะคะจะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ปกครองก่อนนั่นเองนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มล็อกแล้วเขียนว่าผู้ปกครองอยู่ใช่ไหมคะต้องให้ผู้ปกครองของน้องๆเนี่ยมาทำการปลดล็อกให้น้องๆถึงสามารถพิมพ์ส่วนตัวภายใน map กับคนอื่นได้ หัวข้อที่ 3 การควบคุมโดยผู้ปกครอง
และล่าสุดที่เขาอัปเดตมาใหม่นะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์นะคะ การควบคุมโดยผู้ปกครองนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามีความสำคัญมากด้วยนะคะสำหรับใครที่บัญชี Roblox อายุไม่ถึง 13 และพี่แป้งชมนะคะ จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดภายในคลิปนี้เลยค่ะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะจะให้ผู้ปกครองของเราเนี่ยสามารถเข้ามาควบคุม Roblox ของเราได้นั่นเอง ซึ่งจะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงไปฟังกันค่ะ โดยฟังก์ชันของมันนะคะน้องๆผู้ปกครองเนี่ยสามารถกำหนดได้ค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถนะคะเข้า map อะไรได้ด้วย โดยผู้ปกครองนะคะจะเป็นคนกำหนดความเหมาะสมในการเข้า map ให้น้องๆนะคะหากมี map ไหนที่น้องๆอยากเล่นแต่ไม่สามารถเข้าไปใน map ได้น้องๆสามารถยื่นคำขออนุญาตไปหาผู้ปกครองได้นะคะ โดยคำขอเนี่ยจะถูกส่งไปที่อีเมลนะคะ ให้ผู้ปกครองกดอนุญาตนะคะ แล้วน้องๆก็จะเข้า map ได้ อีกทั้งนะคะ ผู้ปกครองยังสามารถดูรายชื่อเพื่อนของเราได้อีกด้วยนะคะ และก็ยังสามารถจำกัดเวลาการเล่น Roblox ของน้องๆได้นะคะ สมมุติว่าผู้ปกครองเนี่ยตั้งค่าไว้ว่าน้องๆสามารถเล่น Roblox ได้วันละ 1 ชั่วโมง หากถึงเวลา 1 ชั่วโมงปั๊บนะคะ มันจะเด้งออกทันทีแล้วน้องสามารถกลับมาเล่น Roblox ได้อีกทีคือวันพรุ่งนี้เลย ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะที่พี่แป้งชมบอกน้องๆว่าเราสามารถพูดคุยกับแชทส่วนตัวกับเพื่อนได้ โดยผ่านการอนุมัติจากผู้ปกครองค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของการจำกัดการเข้า map ที่หลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะว่าผู้ปกครองเนี่ยเกี่ยวอะไร ซึ่งผู้ปกครองก็สามารถที่จะปรับให้ได้เหมือนกันนะคะ แต่การที่จะปรับไปถึงระดับสูงสุดได้บัญชีของน้องๆต้องอายุถึง 17 เท่านั้นนะคะ ถึงสามารถที่จะปรับได้นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเรื่องของการเติม Robux บ้างนะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะน้องๆผู้ปกครองยังสามารถนะคะจำกัดการเติม Robux ของน้องๆได้อีกด้วย สมมติว่าเดือนนี้ผู้ปกครองให้น้องๆเติม Robux ไม่เกิน 300 บาท หากน้องๆจะเติมเพิ่มอีก100เป็น 400 บาทเนี่ยน้องๆไม่สามารถทำได้นะคะ จะเติมได้อีกทีก็คือเดือนหน้าเลย ยังไม่จบนะคะ หากน้องๆเนี่ยเติม Robux เกินไปนะคะ จากที่ผู้ปกครองกำหนดไว้นะคะ มันจะแจ้งเตือนไปยังอีเมลของผู้ปกครองทันทีเลย และหากต้องการ add ผู้ปกครอง
เข้ามานะคะน้องๆจะต้องใส่อีเมลของผู้ปกครองนะคะ ตรงนี้นะ ซึ่งต้องเป็นอีเมลจริงด้วยนะคะน้องๆจะใส่มั่วๆไม่ได้ด้วยนะซึ่งจะต้องเป็นอีเมลที่ผู้ปกครองใช้สมัคร Roblox ด้วยนะคะพอเรากดส่งแล้วต้องให้ผู้ปกครองทำการยืนยันด้วยนะคะ โดยการให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าอีเมลของตัวเองไปกดยืนยันค่ะ ขั้นตอนจะมีดังนี้นะคะน้องๆให้ผู้ปกครองเนี่ยทำการโหลด Roblox มานะคะ จากนั้นล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วให้ผู้ปกครองไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วไปที่ควบคุมโดยผู้ปกครองค่ะกดเข้าไปได้เลย จากนั้นให้กดคำว่าเพิ่มผู้ปกครองแล้วให้เขาใส่อีเมลของตนเองเข้าไปด้วยนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองออกไปที่อีเมลของตนเองนะคะ แล้วก็ไปกดยืนยันนะคะ เพื่อทำการเชื่อมนะคะ Roblox ของน้องๆกับผู้ปกครองเข้าด้วยกัน อย่างที่พี่แป้งชมบอกนะคะว่าใส่อีเมลมั่วๆไม่ได้นะคะ เพราะการที่จะยืนยันผู้ปกครองเนี่ยน้องๆจะต้องให้ผู้ปกครองยืนยันอายุของผู้ปกครองด้วยและต้องเป็นอายุจริง เพราะผู้ปกครองเนี่ยจะต้องทำการยืนยันด้วยบัตรประชาชนนะคะ หรือจะเป็นบัตรเครดิตก็ได้ ซึ่งให้น้องๆบอกผู้ปกครองด้วยนะคะ ว่าไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลจะหลุดนะคะ หลังจากการยืนยันแล้ว Roblox จะทำการลบข้อมูลทิ้งแน่นอน เพราะ Roblox นะคะ เพียงต้องการที่จะยืนยันอายุจริงของผู้ปกครองเท่านั้นค่ะพี่แป้งมั่นใจว่าจะมีหลายคนนะคะ เหลี่ยมใช้อีเมลของตัวเองนะคะ มาทำการยืนยันแทนผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ซึ่ง Roblox ก็คิดตรงนี้เหมือนกันนะคะเขาเลยใช้บัตรประชาชนในการยื่นแทน หลังจากการยืนยันเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองเข้าไปดูได้นะคะว่าสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้หรือไม่นั่นเอง ตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญเพราะผู้ปกครองสามารถเข้าไปเปลี่ยนอายุให้กับน้องๆได้นั่นเอง ซึ่งเรื่องการเปลี่ยนอายุพี่แป้งจะพูดในหัวข้อถัดไปนะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ
และหัวข้อสุดท้ายคือการเปลี่ยนอายุใน Roblox ค่ะ
น้อยๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดตั้งแต่สมัครรหัส Roblox ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะใส่อายุผิด หรือบางคนเนี่ยตั้งมาแล้วแล้วอายุน้อยไปแล้วอยากที่จะอายุมากขึ้นเพื่อเข้า map ต่างๆ ได้ ซึ่งคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาบอก 2 วิธีในการเปลี่ยนอายุใน Roblox ค่ะ ให้น้องๆนะคะกรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งวันเดือนปีเกิดอันนี้เนี่ยน้องๆจะต้องจำเป็นให้มันตรงกับบัตรประชาชนด้วยนะคะ เพราะเรานะคะจะต้องใช้บัตรประชาชนนะคะ หรือใบขับขี่นะคะน้องๆหรือพาสปอร์ตเนี่ยในการยืนยันอายุจริง ๆ ของเรานะคะ ตามที่เรากรอกวันเดือนปีเกิดไป ซึ่งการเปลี่ยนอายุเนี่ยน้องๆสามารถทำได้ในโทรศัพท์นะคะ เพราะมันอาจจะมีการนะคะสแกนบัตรประชาชนสแกนหน้านะคะน้องๆซึ่งจะต้องทำในโทรศัพท์เท่านั้น และการเปลี่ยนอายุโดยผู้ปกครองแต่ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนสามารถทำได้นะคะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะเข้า account ของตนเองนะคะ จากนั้นให้ผู้ปกครองเข้ามาคำว่าการควบคุมโดยผู้ปกครองค่ะ จะมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ที่สามารถนะคะเห็นข้อมูลทุกอย่างของน้องๆทั้งหมด ให้ผู้ปกครองนะคะ กดรูปดินสอข้างบนนะคะ ที่เป็นคำว่าแก้ไขข้อมูลนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองเลื่อนลงมานะคะแล้วผู้ปกครองจะเห็นว่ามันจะมีวันเดือนปีเกิดอยู่ให้ผู้ปกครองเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้เลยซึ่งตัวพี่นะคะ แนะนำว่าให้น้องๆบอกผู้ปกครองว่าควรปรับอายุของน้องให้เกิน 13 ปีเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราใช้บัตรประชาชนของผู้ปกครองในการยืนยันอยู่แล้ว ฉะนั้นจะไม่ต้องใช้บัตรประชาชนของน้องๆในการยืนยันอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนอายุให้กับน้องๆเลย หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ให้กับน้องๆและผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะถ้าน้องๆคนไหนที่อยากให้แป้งชมนะคะ มาทำคลิปนะคะ อัปเดตเกี่ยวกับ Roblox แบบนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการกดคลิปและคอมเมนต์ให้พี่แป้งชมเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย